สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับช่องอาตี๋วิกผมนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเป็นวิกผมรุ่นนี้เลยนะครับ จะเป็นวิกผมแท้ 100% นะครับ จะเป็นงานทอมือบริเวณขวัญนะครับ หนังศีรษะเสมือนจริงนะครับผมวิกผมแท้นะครับ สามารถสระทำความสะอาดได้ สามารถในหนีบม้วนทำลอนเพิ่มเติมได้เลยนะครับผมรุ่นนี้นะครับจะเป็นงานทอมือบริเวณขวัญนะครับผม ความยาวเส้นผมอยู่ที่ 30 เซนติเมตรนะครับ จะเป็นทรงผมบ๊อบนะครับผมรายละเอียดของพื้นงานนะครับ รอบทรงก็จะประมาณนี้เลยครับ ที่ลูกค้าเห็นหมุนๆอยู่นะครับผมลูกค้าหลายคนถามผมมาว่าอายุการใช้งานได้นานแค่ไหนนะครับ อายุการใช้งานนะครับ ขึ้นอยู่กับเราดูแลรักษา ถ้าเราดูแลรักษาดีก็จะใช้ได้นานนะครับผมวิกผมแท้นะครับ ใช้ไปก็อาจจะมีผมแห้งบ้าง เพราะเส้นผมของเขาไม่มีรากผมนะครับ น้ำหล่อเลี้ยงก็ค่อยๆหายไปนะครับผมตัวงานวิกผมรุ่นนี้นะครับ ด้านบนนะครับ จะเป็นงานทอขวัญนะครับ หนังศีรษะเสมือนจริงนะครับผม สีของสินค้านะครับ จะเป็นสีน้ำตาลธรรมชาตินะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ต้องการสอบถามเพิ่มเติม หรือสั่งซื้อสินค้า สามารถแอดไลน์หรือโทรมาสอบถามได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมอาตี๋วิกผมต้องลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ